อนุทินชาญวีรกุลเดินทางไปศาลหลักเมืองหลังทำการตรวจสอบรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่สำนักงานเลขาธิการสำนักคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นจะนำขึ้นทูลเกล้าก็มีออกยาเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐบาลใหม่รอต้อนรับระหว่างที่เดินมีการเดินตามคุณอนุทินนายกใหม่เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณศาลหลักเมืองกำลังจะเดินขึ้นไปบริเวณหอพระพลเอกณัฐพลเดินตามข้างหลังลื่นล้มขมำกับบันไดตรงทางขึ้นหอพระรีบลุกทันทีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรคนที่ตามมาก็อุทานร้องด้วยความตกใจผมเนี่ยนะฮะไม่อยากจะกล่าวอะไรถึงคุณณัฐพลในเรื่องของเคล็ดพวกนี้ลางร้ายพวกนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านออกยาณัฐพลออกยากลาโหมไม่ได้ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรสำหรับนักการเมืองชุดนี้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่แปลกเพราะสามเดือนในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคืออนุทินชาญวีรกุลก็เคยล้มก้นจ้ำเบ้าในวัดพระแก้วมาแล้วหลังจากไปร่วมพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะฮะในพระบรมมหาราชวังในเวลาต่อมานายอนุทินก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองนั้นล้มก้นจ้ำเบ้าที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วช่วงฝนตกซึ่งตนสวมรองเท้าปกติหลังจากล้มทำให้สวมแหวนที่สวมประจำสวมไม่ได้เพราะว่าเจ็บนิ้วนางข้างซ้ายบวมเรื่องพวกนี้เนี่ยฮะก็มีเรามาถึงประวิตรวงษ์สุวรรณบ้างคุณประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกลื่นล้มที่บันไดวัดโพก่อนหน้าของคุณอนุทินสิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดบิ๊กป้อมสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก้าวลงบันไดพลาดลื่นล้มลงบันไดขณะลงอุโบสถของวัดโพวัดพระเชตุพนหลังจากที่สิ้นสุดการเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพุทธมนต์ลื่นล้มเลยครับโดยไม่มีเหตุผลเอามาถึงบิ๊กตู่บ้างถ้าเราย้อนกลับไปสองปีกว่าที่แล้วก่อนการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวันที่สามมีนาคมพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมได้ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล สักการะพระเจดีย์ชัยมงคลอนุสารอนุสรณ์สารแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อทำพิธีห่มผ้าพระเจดีย์ชัยมงคลสักการะพระพุทธรูปปางสายญาติสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนที่พลเอกประยุทธ์เข้ากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมพระพระนเรศวรมหาราชได้ถวายดาบเมื่อรับดาบจากแท่นวางจากเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าดาบที่ถวายกลับหลุดหล่นลงจากแท่นใส่ท้องแขนพลเอกประยุทธ์เบาๆดีที่ดาบยังใส่อยู่ในฝักทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดก็ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนี่บางทีมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ลางร้ายขึ้นอยู่คนตีความถ้าเกลียดนักก็บอกว่าเป็นลางร้ายถ้ากลางๆก็บอกว่าคือสับเพร่าไม่ระวังหรือพลเอกประวิตรก็ แก่แล้วก็ไม่รู้จักแก่ยังเที่ยวไปขึ้นบันไดไปไหว้พระไหว้โน่นไหว้นี่เพื่อหาความเป็นสิริมงคลก็เลยต้องลื่นตกมาแต่ของพลเอกณัฐพลนั้นมันมีประเด็นที่ผมต้องพูดว่ากันว่าแม้กระทั่งศาลหลักเมืองยังไม่อยากให้คุณณัฐพลเข้าไปในศาลหลักเมืองเลยถึงให้ลื่นล้มเป็นการเตือนว่าเฮ้ยเข้าไม่ได้